มีข่าวดีมาแจ้งกับพี่น้องประชาชนอีกแล้วนะครับสำหรับกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับที่ต้องการจะออกรถมือหนึ่งป้ายแดงนะครับเพื่อทำธุรกิจนะครับหรือว่าจะเป็นการขนธุรกิจในการขนส่งนะครับล่าสุดรัฐบาลนะครับมีโครงการนะครับคลังช่วยค้ำกระบะนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะออกรถกระบะนะครับตอนนี้นะครับรัฐบาลเตรียมออกนะครับคลังหรือว่าบสยนะครับค้ำประกันรถให้นะครับจะเริ่มโครงการในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้แล้วนะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดโครงการนะครับในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับผม รัฐบาลเตรียมออกมาตรการกระบะพี่มีคลังค้ำค้ำประกันสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์วงเงิน ห้าพัน ล้านบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มยอดขายโดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กระทรวงการคลังโดยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า เป็นการเปิดมาตรการกระบะพี่มีคนค้ำโดยบริษัทบสย.อุตสาหกรรมขนาดย่อม ถือเป็นมาตรการแรกที่รัฐบาลสร้างกลไกเพื่อเข้าช่วยเหลืออุตสาหกรรมยานยนต์ที่มียอดขายลดลงซึ่งหนึ่งเนื่องเกิดมาจากสถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อรถกระบะเนื่องจากมีความกังวลในความเสี่ยงในการชำระหนี้ของ เอส เอ็ม อี และราคารถยนต์มือสองตกต่ำโดยมาตรการดังกล่าวจะนำเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาโดยบสย.จะค้ำประกัน และจะจ่ายส่วนต่างของภาระหนี้กับราคาขายทอดตลาดให้กับสถาบันการเงินตามเงื่อนไขและมีรัฐบาลออกเป็นค่าธรรมเนียมค้ำประกันให้ประชาชนใน สาม ปีแรก ส่วนปีที่สี่ถึงปีที่เจ็ด รัฐบาลจะช่วยออกค่าธรรมเนียมค้ำประกันส่งผลให้ค่าธรรมเนียมประกันเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น และค้ำประกันนานสูงสุด เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดเปิดรับคำขอตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนจนถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เพื่อสอดคล้องรับช่วงสายงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลและมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นี้ หากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ